ทานคือการให้ การเสียสละ เป็นความดีขั้นพื้นฐานของชีวิต คนเราหากปรารถนาอยากพัฒนาชีวิต พัฒนาจิตวิญญาณของตนให้สูงขึ้น เราก็ต้องหัดให้ทาน เพราะการให้ทานนี้เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูล ทำให้ผู้รับเกิดความสุข การให้ทานเป็นการสร้างความดีที่ไม่ยากนัก แต่กลับส่งผลดีแก่ชีวิตมากมาย มหาศาล คนหมั่นให้ทานเสมอๆ ให้ทานเป็นประจำติดต่อกัน จะเกิดพลานิสงส์ยิ่งใหญ่ชีวิตของผู้ให้ จะมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่อด ไม่อยาก ไม่ยาก ไม่จน คนใดยิ่งให้ คนนั้นยิ่งได้ มันเป็นพลังลี้ลับที่สัมพันธ์เกื้อกูลกัน เรียกว่าพลังบุญ พลังบุญอันเกิดจากการหมั่นให้ จะน้อมนำมาซึ่งความสุขสมบูรณ์ ทั้งทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายในให้บังเกิดขึ้นแก่ผู้ให้ ทานคือการให้ การเสียสละ เป็นความดีขั้นพื้นฐานของชีวิต คนเราหากปรารถนาอยากพัฒนาชีวิต พัฒนาจิตวิญญาณของตนให้สูงขึ้น เราก็ต้องหัดให้ทาน เพราะการให้ทานนี้